สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวมาเลเซียนะครับ สืบเนื่องมาจากเว็บบอร์ดเว็บหนึ่งของประเทศมาเลเซียนะครับ ได้ลงข่าวของสำนักข่าว Channel News Asia จากประเทศสิงคโปร์ ซึ่งได้ลงบทความเกี่ยวกับการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับ โดยใช้หัวข้อเรื่องว่า ประเทศไทยพร้อมที่จะเป็นผู้นำในระดับภูมิภาคในการปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้า และสิ่งที่ต้องการคือการจุดประกาย ซึ่งบทความดังกล่าวนะครับ ได้ลงเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวทางต้นทางของข่าวนะครับ ผมจะแปะไว้ในช่องคอมเมนต์อีกเช่นเคยครับ บทความดังกล่าวเริ่มต้นด้วยภาพของเรือไฟฟ้าของบริษัทบ้านปูเน็กซ์นะครับ ที่กำลังลอยลำอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ โดยเขาเขียนไว้ว่า เรือเฟอร์รี่ที่ทันสมัยออกจากชายฝั่งภูเก็ต เหมือนภาพที่มาจากโปสการ์ด เรือที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ออกจากท่าเรือด้วยความเงียบ และเดินทางเข้าหาขอบฟ้า นี่คือการเปิดตัวเรือที่หวังว่าจะปฏิวัติการเดินทางทางทะเลและการท่องเที่ยวรอบเกาะ รวมถึงชายหาดที่งดงามของประเทศไทย ซึ่งปกติแล้วดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายล้านคนในทุกๆปี e-Ferry ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 625 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ที่มาจาก Dura Power ผู้ผลิตแบตเตอรี่จากสิงคโปร์ ที่ทำให้เรือแล่นด้วยความเร็ว 17 นอต พานักท่องเที่ยวไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าประทับใจที่สุดแห่งหนึ่ง ทางตอนใต้ของราชอาณาจักร โดยไม่ปล่อยมลพิษใดทำลายสิ่งแวดล้อม การใช้เรือข้ามฟากไฟฟ้าเป็นเวลา 1 ปีจะช่วยลดการปล่อยก๊าซได้เทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ 8,700 ต้น ตามความร่วมมือในโครงการบ้านปูเน็กซ์ซึ่งเป็นบริษัทในเครือที่มุ่งเน้นงานด้านนวัตกรรม ซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัทแม่ที่ทรงพลังอย่างบ้านปู ซึ่งมีธุรกิจหลักคือถ่านหินและก๊าซมาอย่างยาวนาน สมฤดีชัยมงคล CEO ของบ้านปูเน็กซ์กล่าวว่า เมื่อโลกเรียกร้องให้ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน เรากำลังมองเห็นความท้าทายเดียวกันนี้ และตอนนี้กำลังเปลี่ยนไปใช้พลังงานที่สะอาดและชาญฉลาดกว่าในกลยุทธ์ของเรา ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของเรือเช่นนี้อาจจะใหญ่หลวงเพราะว่ารอบทะเลอันดามันมีเรือท่องเที่ยวทางทะเลประมาณ 2,000 ลำ และนอกจากนี้ยังเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงในอนาคตของภาคขนส่งของประเทศไทยอีกด้วย ยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าแทนที่จะเป็นเชื้อเพลิงแบบเดิม เริ่มปรากฏบนถนน บนรางรถไฟและทางน้ำของประเทศไทยอย่างช้าๆ โลกกำลังแก้ปัญหาเพื่อรับมือกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศและยานพาหนะไฟฟ้าหรือ EV กำลังกลายเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการลดก๊าซคาร์บอน รายงานข่าวยังได้เขียนต่ออีกนะครับว่า ประเทศไทยอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ มีงานที่จะต้องทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ในขณะที่กรุงเทพยังคงต้องทนกับมลพิษทางอากาศที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากยานพาหนะรถยนต์ บทบาทหลักของประเทศไทยในการผลิตรถยนต์ทั่วโลก แม้ว่าจะมีการวางกลยุทธ์เพื่อใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมใหม่ ตอนนี้บริษัทต่างๆ ก็วางตำแหน่งของตัวเองกันแล้ว ดินแดนแห่งรอยยิ้มแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษ ในฐานะดินแดนแห่งรถยนต์ ควบคู่ไปกับวัดโบราณ รวมถึงนิคมอุตสาหกรรมที่ ออกนอกกรุงเทพ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตรถยนต์ของโลกที่ได้รวมตัวกันมานานหลายทศวรรษ ภาคการผลิตยานยนต์มีความสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับที่ 11 ของโลก และเป็นอันดับที่ 4 ในเอเชีย รองจากจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้เท่านั้น โรงงานและทักษะทั้งหลายของประเทศไทยถูกสร้างจากรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์แบบสันดาปแบบเดิม ซึ่งต้องเผชิญกับกระแสรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งภายใน 5 ปีนี้รัฐบาลไทยต้องการให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางสำหรับสิ่งใหม่ๆ แผนงานของประเทศไทยคือการมุ่งส่งเสริมการผลิตรถ EV ให้มากถึง 30% ของการผลิตรถยนต์ทั้งปี หรือประมาณ 70,000 คันภายในสิ้นทศวรรษนี้ มีการเปิดตัวมาตรการลดหย่อนภาษีเพื่อกระตุ้นให้ผู้เล่นรายใหญ่สร้างรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย มีการระดมหน่วยงานของรัฐเพื่อขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปอย่างรวดเร็ว โดยเริ่มต้นจากระบบขนส่งสาธารณะและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เช่นสถานีชาร์จและอุปกรณ์การแลกเปลี่ยนแบตเตอรี่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติของประเทศไทยเช่ารถเทสลาโมเดล 3 สำหรับลาดตระเวน กรุงเทพมหานครกำลังเปลี่ยนเรือเฟอร์รี่ดีเซลรุ่นเก่าเป็นเรือไฟฟ้าเพื่อใช้ในแม่น้ำเจ้าพระยา รวมถึงรถไฟและรถโดยสารสาธารณะที่ใช้แบตเตอรี่กำลังอยู่ในช่วงทดสอบ โดยคาดว่าจะมีการใช้งานอย่างกว้างขวาง หลังจากนั้นนะครับ Channel News Asia ได้เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของดร.สมชายโชคมาวิโรจน์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองวิจัยและนวัตกรรมของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ โดยนายสมชายได้กล่าวว่า รัฐบาลตั้งเป้าหมายว่าภายในปี 2580 จะมีรถ EV ประมาณ 2.5 ล้านคัน และเพื่อไปให้ถึงจุดนั้น รัฐบาลต้องสนับสนุนการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน การเปลี่ยนความคิดและทำให้ประชาชนเชื่อมั่นว่า หากใช้รถ EV แล้วจะปลอดภัย คำถามใหญ่สำหรับประเทศไทยก็คือ ประเทศไทยจะสามารถแข่งขันในอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันกันทั่วโลกได้หรือไม่ เทคโนโลยีต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ผู้บริโภคจะก้าวตามทันหรือไม่ เมื่อรถ EV ยังคงเป็นของที่มีราคาแพงและมีข้อจำกัดอยู่ และเมื่อตระหนักถึงโอกาสที่บริษัทต่างๆ ในท้องถิ่น เริ่มวางตัวและกำหนดกลยุทธ์ตัวเองในด้านนวัตกรรมการลงทุน และหลังจากนั้นนะครับทาง Channel News Asia ได้กล่าวถึงรถบัสไฟฟ้าสกุลซีนะครับ โดยเขากล่าวว่า โรงงานประกอบรถยนต์ใหม่ของสกุลซีมีพื้นที่กว้างขวางขนาดใหญ่ ซึ่งในไม่ช้ามีการคาดการณ์ว่าหุ่นยนต์ที่ทันสมัยจะประกอบรถยนต์ประจำทางหลายพันคันที่นี่ เช่นเดียวกับรถไฟฟ้าและเรือในรูปแบบต่างๆ ที่บริษัทออกแบบและประกอบ ซึ่งวิ่งในหน้าน้ำภูเก็ตควบคู่ไปกับเรือของบ้านปู Next Channel News Asia ยังได้รายงานต่อนะครับว่า นับเป็นแรงผลักดันที่ทะเยอทะยานของบริษัทไทยในการสร้างนวัตกรรมของประเทศ และทำให้มั่นใจได้ว่าเทคโนโลยีที่ผลิตเองในประเทศนั้นสามารถใช้งานได้จริงเมื่อเผชิญกับการพัฒนา EV ที่มาจากต่างประเทศ หลังจากนั้นนะครับ Channel News Asia ได้ลงบทสัมภาษณ์ของคุณวีรพล เตชะผาสุขสันติ CEO ของสกุลซีนะครับ โดยคุณวีรพลได้กล่าวว่า การผลิตยานยนต์ให้กับผู้อื่นอย่างต่อเนื่องนั้นไม่เพียงพอในยุคที่รถยนต์ไฟฟ้ากำลังจะมาถึง เราต้องการกระตุ้นอุตสาหกรรมและสร้างงานใหม่ๆ ด้วยการสร้างแบรนด์ท้องถิ่นที่แข็งแกร่ง นี่ไม่ได้หมายถึงการต่อสู้กับบริษัทญี่ปุ่น แต่เป็นการหาช่องว่างในประเทศในส่วนของความต้องการในประเทศจริงๆ คุณวีรพลยังได้กล่าวกับ Channel News Asia ต่อนะครับว่า เป็นจังหวะที่ดีมากที่เราจะมีแบรนด์ของตัวเองในขณะนี้ ทุกคนอยู่ในระดับเดียวกัน ทุกคนต้องเริ่มต้นใหม่ เป็นโอกาสที่ดีสำหรับประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ทุกคนตื่นเต้นมากกับโอกาสนี้ ซึ่งต่างก็ต้องการผลิต รายงานข่าวยังได้เขียนต่ออีกนะครับว่า ข้อได้เปรียบของประเทศไทยที่เหนือกว่าเพื่อนบ้านในอาเซียนก็คือ ความเชี่ยวชาญและเทคโนโลยีที่สะสมมาอย่างยาวนาน คุณวีรพลได้กล่าวต่อว่าแน่นอนในความคิดของผมประเทศไทยอยู่ในตำแหน่งที่ดีเพราะก่อนหน้านี้เราสร้างรถยนต์สำหรับแบรนด์ต่างๆในโลกเรามีทักษะเหล่านี้อยู่แล้วดังนั้นเมื่อเทคโนโลยีใหม่มาถึงมันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนและเราก็มีฐานความรู้ของเรา ตัวถังและเทคโนโลยีเครื่องยนต์ทำให้เรายังไม่มีแบรนด์เป็นของประเทศไทยแต่โชคดีมากเพราะตอนนี้เครื่องยนต์กำลังจะหายไปและเมื่อเครื่องยนต์แบบเก่าจากไปนั่นหมายความว่าชิ้นส่วนที่เราต้องการอยู่ในมือของเรา ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของรายงานข่าวจาก Channel News Asia นะครับซึ่งเป็นรายงานข่าวที่ค่อนข้างยาวนะครับเพื่อนๆสามารถไปอ่านต่อกันได้นะครับตามลิงก์ต้นทางที่ผมจะแปะไว้ในช่องคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะครับซึ่งรายงานข่าวยังได้กล่าวถึงรถตุ๊กๆไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศไทยอีกด้วยนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวมาเลเซียที่มีต่อข่าวนี้กันนะครับ โดยชาวมาเลเซียท่านแรกนะครับได้มาตั้งคำถามไว้ว่า แล้วนโยบาย EV ของมาเลเซียคืออะไรล่ะ เราจะอยู่เฉยๆหรอ ความคิดเห็นชาวมาเลเซียท่านต่อไปนะครับท่านนี้บอกว่า มาเลเซียจะส่งออกแรงงานเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนในปี 2030 ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับก็ได้มีชาวมาเลเซียหลายท่านเลยนะครับได้มาตอบคอมเมนต์ท่านแรกเขาตอบเมนต์ไว้ว่า ใช่แต่ก่อนอื่นพวกเขาต้องทำงานในบริษัทรถยนต์แห่งชาติเพื่อเรียนรู้หลังจากนั้นเราจะส่งพวกเขาไปทำงานต่างประเทศ อีกท่านหนึ่งที่มาตอบเม้นต์นะครับเขาบอกว่า ฝันไปเถอะประเทศเราจำเป็นต้องนำเข้าแรงงานจากบังคลาเทศเนื่องจากประชากรในพื้นที่มีจรรยาบรรณในการทำงานที่แย่มาก ท่านต่อไปที่มาตอบเม้นต์นะครับเขาบอกว่าไม่แน่นะเมื่อริงกิตแย่กว่าตากาบังคลาเทศ สำหรับตากาบังคลาเทศก็เป็นสกุลเงินของบังคลาเทศนะครับ อีกท่านหนึ่งที่มาตอบเม้นต์นี้นะครับเขาบอกว่า ถ้าหากเป็นเช่นนั้นประชากรในท้องถิ่นจะยังคงรู้สึกเบื่อหน่ายโปรดจำไว้ว่าชาวอังกฤษต้องนำแรงงานต่างชาติเข้ามาด้วยเพราะเหตุนี้ อีกท่านหนึ่งนะครับที่มาตอบเม้นต์นี้นะครับเขาบอกว่า อัตราเงินเฟ้อของเราเท่ากับประเทศซิมบับเว รายได้ US ดอลลาร์สามารถเป็นราชาได้ในมาเลเซีย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เขาบอกว่า ในฐานะอุตสาหกรรมใหม่อย่าง EV ทำให้เกิดโอกาสใหม่ในการสร้างห่วงโซ่อุปทาน หากมาเลเซียเราฉลาด เราจะสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวมาเลเซียท่านนี้บอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าประเทศไทยจัดการเรื่องของตัวเองก่อนเถอะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่า เราต้องวางแผนเรื่องปิโตรนาส สำหรับปิโตรนาสนะครับก็คือบริษัทพลังงานแห่งชาติของประเทศมาเลเซียนะครับ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เขาบอกว่ามาเลเซียตั้งเป้าเป็นศูนย์กลาง R&R ครับสำหรับ R&R นะครับก็คือมาจากคำเต็มว่า Rest and Relaxation นะครับ ก็หมายถึงการพักผ่อนหย่อนใจนั่นเอง ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวมาเลเซียนะครับ ที่มีต่อข่าวจากสำนักข่าว Channel News Asia จากประเทศสิงคโปร์นะครับ ที่ได้ลงเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนา EV ของประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปจาก Up Comment นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ